โรงแรมคริสตัลเจดระยองให้ทุกนาทีของคุณที่นี่สบายเหมือนบ้านของคุณ
จัดใหญ่ให้กระหึ่ม เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ Fast Auto Show Thailand and EV Expo 2023 งานจำหน่ายรถยนต์ใหม่ป้ายแดง รถยนต์ใช้แล้วคุณภาพดีมีรับประกัน รถยนต์ไฟฟ้าและเทคโนโลยีด้านยานยนต์แบบครบวงจร 5-9 กรกฎาคมนี้ ที่ไบเทคบางนา เข้าชมฟรี
กระบะ 4 ประตูนี่นะครับยังไงก็ยังเป็นที่นิยมนะในตลาดบ้านเรา เพราะว่ารถกระบะ 4 ประตูเนี่ยมัน ตอบโจทย์โดยเฉพาะยิ่งกับคนที่อยู่ต่างจังหวัด นะครับ เดินทางได้ห้องโดยสารที่สามารถจะเดินทาง 4-5 คนได้นะแล้วก็มีพื้นที่กระบะด้านหลัง ไว้ขนของไว้ขนสัมภาระจิปาถะต่างๆได้ นะครับ โดยเฉพาะยิ่งและถ้าเป็นรถกระบะ 4 ประตูที่ ขับเคลื่อน 2 ล้อแล้วยกสูงครับ คือทำไมเพราะว่าถ้าเป็น 4 ประตูขับเคลื่อน 4 ล้อเนี่ยมันจะได้ความสูงได้ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อสมบุกสมบันได้ใช่ไหมครับแต่ว่า ค่าตัวมันก็แพง ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อผมว่าเอาจริงๆนะเท่าที่ผมสัมผัสมานะคนก็ไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นพอมี การถือกำเนิดของรถกระบะ 4 ประตูขับเคลื่อน 2 ล้อแต่ยกสูงเหมือนขับเคลื่อน 4 ล้อ ก็ทำให้ตลาดนั้นมีการ ตื่นตัวมากขึ้นนะครับแล้วก็หนึ่งในรุ่นที่คนให้ความนิยมก็คือคันที่ผมขับอยู่นี่แหละครับ เจ้า Toyota Hilux Revo Prerunner ครับคันนี้เป็นเครื่อง 2.4 นะครับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ราคาก็ 1,42,000 บาท นะครับ ว่าด้วยเครื่อง 2.4 ก่อนถามว่าพอไหมเหลือนะ150 แรงม้า 400 นิวตันเมตร นี่คือสเปคโรงงานนะ สเปคโรงงานนะ นั้นหมายความว่าถ้าคุณเอาไปปรับเอาไปแต่งเอาไปโม 200 แรงม้านี่ จิบจิบสบายสบาย มาได้แน่นอน นะครับ แล้วก็ ในเรื่องของ การมีโหมดการขับขี่ นะอันนี้ก็ช่วยได้เยอะ นะครับโหมดการขับขี่ที่มีทั้ง Eco มีทั้ง Power ก็เรียกว่าเอาจริงๆ150 ม้าที่มี Eco Mode มี Power Mode ที่ให้มาจากโรงงานเนี่ย Toyota เขาเซ็ตมาให้เนี่ย แค่นี้ก็เหลือแล้วนะไม่ต้องไปโมไม่ต้องไปแต่งไปเพิ่มหรอกนะครับ เดี๋ยวมันจะมีผลไปถึงเรื่องของการรับประกันเรื่องของ warranty เพราะว่าเขามี warranty ให้ตั้ง5ปี 150,000 กิโลนะรับประกันกันเต็มที่เต็มเหนียวอยู่แล้ว นะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ มีทั้งหน้าจอพวงมาลัย multifunction ก็ยกระดับกันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ บอกแล้วว่าเดี๋ยวนี้รถกระบะไม่ใช่รถกระบะอีกต่อไปรถกระบะจะเข้าไปใกล้ๆความเป็นรถอเนกประสงค์หรือพวก SUV มากยิ่งขึ้น แอร์ปรับแยกได้ นะครับ เรื่องของช่องเก็บของนะจิปาถะจิบจิบย่อยๆมีเยอะแม้กระทั่งเรื่องของระบบความบันเทิงระบบ Entertainment นะครับ รองรับการเล่นการใช้งานต่างๆมีลำโพงใส่มาให้แบบครบๆนะฮะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่า ในตัวของ Hilux Revo ตัวนี้นะค่อนข้างที่จะ ตอบโจทย์นะครับ เรียกว่าใช้งานในเมืองก็สบายๆ ถ้าเกิดว่าอยากจะเดินทางต่างจังหวัดใช้งานสมบุกสมบันก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน นะครับ ความน่าสนใจอีกอย่างก็คือว่า ในตัวของระบบความปลอดภัยที่ให้มา เรื่องของไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกระบบทั้งหลาย ที่ทาง Toyota ใส่เข้ามาให้เนี่ย ต้องบอกว่าก็ทำให้ผู้ขับขี่นั้นขับได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แล้วก็เห็นโล่งโปร่งครับ รายละเอียดอย่างพวกบันไดข้างเนี่ยจำเป็นต้องมีนะ พอคุณมีความสูงของรถเหมือนพวกรถขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยไม่งั้นจะเป็นปัญหากับ คนที่บางคนบอกเฮ้ยคนตัวเตี้ยไม่ต้องตัวเตี้ยหรอกครับ ผมก้าวขึ้นเนี่ยถ้าไม่มีบันไดข้างเนี่ยก็เหมือนกับเขย่งเหมือนกันนะก้าวลงอ่ะตัวน่องหรือว่าขากางเกงเนี่ย มันก็จะไปถูกับ ชายประตูอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นขึ้นลงเนี่ยมีบันไดข้างมีมือจับเนี่ยอันนี้ถือว่าพวกนี้มาช่วยได้เยอะทำให้การใช้งานมันตอบโจทย์สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น นะครับ ท้ายที่สุดเลยต้องบอกว่า เป็นเรื่องของ ความลงตัวนะครับสมรรถนะที่ได้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงค่าซ่อมบำรุงดูแลรักษาราคาขายต่อในขณะที่ต้องการเปลี่ยนรถนะครับขายไปเป็นรถมือสองเป็นรถยนต์ใช้แล้ว นี่คือสิ่งที่เป็นจุดแข็งทั้งหมด ที่ เราจะได้จาก Toyota นะครับ แล้วก็ ไป ลองดูกัน นะครับ รถคันนี้รวมถึงรถอื่นๆของ Toyota ไปดูกัน นะครับที่ไบเทคบางนา วันที่ 5-9 กรกฎาคมนะครับกับงาน Fast Auto Show Thailand and EV Expo เจอกันได้ที่นั่นแหละ นะครับรับรองว่ามีข้อเสนอพิเศษนะครับมีโปรโมชั่นดีๆไปรอให้คุณเป็นเจ้าของอยู่ที่งานแน่นอนครับ Toyota Hilux Revo Prerunner 2.4 คันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันมีการปรับเปลี่ยนนะครับที่เราจะเห็นหลักๆก็คือในเรื่องของกระจังหน้ากันชนหน้านะครับโป่งซุ้มล้อนะกระจกมองข้างแล้วก็เพิ่มมาก็คือเป็นสีขาวมุกนะครับเอาภาษาชาวบ้านอ่ะไอตัวแบบนี้เขาเรียก4ประตูขับเคลื่อน2ล้อแต่ยกสูง นะครับ รถพวกนี้ได้รับความนิยมเพราะอะไรเพราะว่าก็เป็น4ประตูฮะนั่งสะดวกสบายเหมือนรถเก๋งนะครับเหมือนรถอเนกประสงค์คือนั่งได้ทั้ง4ที่นั่งนะครับทั้ง2แถวนะนั่ง5คนก็ยังไปได้มีพื้นที่กระบะไว้ขนบรรทุกสัมภาระนะครับแล้วก็ยกสูงความสูงเนี่ยเท่ากับพวกรุ่นขับเคลื่อน4ล้อแต่ว่าไม่ต้องมีระบบขับเคลื่อน4ล้อเพราะนั้นราคาก็จะอยู่ประมาณล้านบวกลบนิดๆนะครับอย่างตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะอยู่ประมาณสัก1,50,000 บาท1,40,000 1,50,000 บาทโดยประมาณนะครับก็ต้องบอกว่า สิ่งที่ชอบก่อนนะครับสิ่งที่ผมชอบผมว่าด้วยดีไซน์ของเขาไอ้ความบึกบึนความใหญ่โต นะครับมันดูกำยำแล้วก็นั่งค่อนข้างสะดวกสบายนะครับฟังก์ชันทุกอย่างมีมาให้ครบ ถัดมาก็คือเรื่องของออปชั่นเงื่อนไข คือรับประกัน5ปี 150,000 กิโลฟรีค่าแรง 100,000 บาทอย่างเงี้ยคือผมว่ามันทำให้ พอออกรถไปปุ๊บเนี่ย เอาว่ามีระยะเวลาที่ชัดเจนแน่นอนว่าช่วงเนี้ยไม่ต้องควักเงินจ่ายอะไรนะครับใช้รถอย่างสบายใจทุกอย่างมีรับประกันไปให้หมดนะครับท้ายที่สุดเลยคือเป็นความชอบส่วนตัวของผมที่กับ Toyota คือมันหาอุปกรณ์แต่งง่าย คือถ้าไม่ชอบบางคนบอกเฮ้ยซื้อไปลองใช้ดูก่อนอ้าวล้อลายสีดำเนี่ยชอบอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นผมนะใช้ยางชุดแรกที่ติดรถมาเนี่ยให้หมดสภาพไปเลยยังไม่ต้องเทิร์นใช้ไปก่อน แล้วระหว่างนี้ค่อยหาข้อมูลดูว่าเอ๊ะขอยางที่มันซีรีส์แบบเต็มขึ้นมาหน่อยได้ไหมเพราะมันมีซุ้มล้อมันจะได้ดูบึกบึนดูหล่อดูเท่มากขึ้นและอาจจะเป็นยางพวก All Terrain นะครับอย่าง Bridgestone Dueler AT อย่างเงี้ยผมเป็นผมจะเลือกเอามาใส่คือวิ่งในเมืองก็ได้วิ่งนอกเมืองก็ได้สมบุกสมบันเพิ่มขึ้นมาอีกนิดและได้ความเท่เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนะครับหรือใครจะบอกว่าเฮ้ยถ้าจะเอาแบบเปลี่ยนลุคไปเลย อยากจะได้ลุคที่แบบเน้นในเมืองเลยคุณจะไปเพิ่มพวกนี้เป็นลายคาร์บอนมีหมดครับขอให้บอกว่าเป็น Toyota หาของแต่งง่ายมากนะครับแต่ว่าเนื้อแท้โดยรวมต้องถือว่ารถคันนี้นะครับ4ประตูขับเคลื่อน2ล้อยกสูงผมว่าใช้งานได้ค่อนข้างครบเครื่องนะครับจะไม่ว่าจะเป็นการใช้งานแบบเน้นการโดยสารการใช้งานแบบสมบุกสมบันการใช้งานแบบเน้นการบรรทุกทุกรูปแบบตอบโจทย์ครับ